Happy Hour ของแมว ช่วงเวลาไหนที่แมวขี้เล่นที่สุด หากคุณเป็นทาสแมวมือใหม่ สิ่งที่อาจทำให้คุณแปลกใจก็คือพฤติกรรมของน้องแมวดูเหมือนจะมีจังหวะชีวิตที่แตกต่างจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิง
ที่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของช่วงเวลาที่พวกเขาจะกระตือรือร้นและขี้เล่นมากที่สุด ซึ่งเราเรียกช่วงเวลานี้ว่า Happy Hour ของน้องแมว ในธรรมชาติของแมว พวกเขามักมีช่วงเวลาที่คึกคักที่สุดในช่วงพลบค่ำถึงกลางคืน ประมาณ6โมงเย็นถึง4ทุ่ม เนื่องจากนี่คือช่วงเวลาที่สัญชาตญาณนักล่าของพวกเขาทำงานอย่างเต็มที่ ในช่วงเวลานี้คุณจะเห็นน้องแมวของคุณวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน กระโดดไปมาและแสดงความสนใจกับของเล่นต่างๆ มากเป็นพิเศษ นอกจากนี้อีกหนึ่งช่วงเวลาที่แมวจะมีพลังงานเต็มเปี่ยมก็คือเช้าตรู่ระหว่างตี
ช่วง
3ถึง6โมงเช้านี้เป็นเพราะแมวได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในช่วงเวลากลางวันพร้อมที่จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแรกของวัน
ทั้ง และ
ซึ่งพฤติกรรมนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขาที่ต้องออกล่าเหยื่อในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
ซึ่ง
การเข้าใจจังหวะชีวิตของน้องแมวเพียงแต่จะช่วยคุณดูแลพวกเขาที่ดีขึ้นช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างคุณกับเจ้าเหมียวตัวน้อยอีกด้วยเมื่อคุณรู้ว่าเมื่อไหร่คือช่วงเวลาที่แมวต้องการความสนใจ
แต่ เพราะ
การมีปฏิสัมพันธ์มากที่สุดคุณก็จะสามารถตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้อย่างเหมาะสมทำให้ทั้งคุณและแมวสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ส